นะโมตัสสะภะคะวะโอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ โตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัชชนติอุชู จะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัชชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชน um. านังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชู จะสุหุช <irgendw carbono S 2> ูทะนังโพชะนานังอุปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานางังอุปปัชชนติอุช وم, จูจะสุหุช وم, ทูทะงโพชนานางัอนอ وم, وم, านาง,นานางอุปปัชชนติอุช وم, ูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชู จะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชู จะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานังอุปปัชันติอุชูจะสุหุชูทังโพชนานังอุปปัชันติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชันติอุชู จะสุหุชูท Onion, ะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานังอ first, ุปปัชชนติอุชูจะสุหุช <majors> ูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชู จะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัชตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัชตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพช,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 ชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชู จะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัชตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัชตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทังโพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทังโพชนานังอุปปัชชนติอุชู จะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชู จสุหุชูทนังโพชนานังอุปปัชันติอุชูจะสุหุชูทนังโพชนานังอุป,ปัตชันติอุชูจะสุหุชูทนัง โพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุ cũng. หุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชู จะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานังอุปปัชชนติอุ ki, ชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชู จะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชู จะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานังอุปปัชันติอุชูจะสุหุชูทังโพชนานังอุปปัชันติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชันติอุชู จะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชู จะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานังอุปปัชันติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชันติอุชูจะสุหุชูทังโพชนานังอุปปัชันติอุชู จะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานัง so อุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชู จะสุหุชูทะนังโภชะนานังอุป,ปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโภชะนานังอุป,ปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชู จะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัชชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปชัชชนติอุชู จะสุหุชูทะนังโพช,นชะชน,นานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชู จะสุหุช <irgendw carbono S 2> ูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชานานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานัง,นนงอุปป,ปัชชนติอุชูจะสุหุ ule, ชูทะงโพชนานัง,นนงอุปป,ปัชชนติอุชู จะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชนานังอุปปัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปป <off> ัชชนติอุชูจะสุหุชูทะงโพชนานังอุปปัชชนติอุชู จะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนังโพชะนานังอุปปัตชันติอุชูจะสุหุชูทะนัง โพชน um. านังอุปปัชันติอุชูจะสุหุชูทนังโพชนานังอุปปัชันติอุชูจะสุหุชูทนังโพชนานังอุปปัชันติอุชู จะสุหุชูทะนังโภชะนานังอุปปัชชนติ